ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวันช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 หลังจากที่มีคนพบศพเด็กชายกรวิทย์หรือแบงค์บุญธรรมอายุ 14 ปี อยู่บ้านเลขที่ 192 หมู่ 15 ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ในสภาพศพนอนหงายพบบาดแผลคล้ายถูกของมีคม ที่บริเวณท้ายทอยและข้อมือซ้ายเกือบขาด บริเวณฝ่ามือด้านขวาขาดหายไป และจากข้อมือถึงข้อศอกเหลือแต่กระดูก บริเวณหน้าท้องของผู้ตายพบว่ามีลำไส้ทะลักออกมา และในตัวของผู้ตายพบโทรศัพท์มือถือ1เครื่อง โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 3 ธันวาคม ทางญาติพี่น้องของเด็กชายกรวิทย์หรือน้องแบงค์รวมทั้งผู้เป็นแม่นางสาวชฎาพรด้วงคำอายุ 31 ปีเดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกได้ช่วยกันจัดเตรียมสิ่งของพร้อมเคลื่อนศพออกจากศาลาวัดสว่างเนตรหมู่ที่ 3 ตำบลหนองขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเตรียมประกอบพิธีฌาปนกิจศพบนเมรุซึ่งภายในงานทางคณะเจ้าภาพยังได้ขอความร่วมมือให้ผู้เข้าร่วมงานต้องผ่านจุดคัดกรองล้างเจลแอลกอฮอล์และสวมแมสตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เพื่อความปลอดภัยต่อมาได้เคลื่อนศพของน้องแบงค์โดยมีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านและกลุ่มเพื่อนร่วมงานและเพื่อนสมัยเรียนของผู้ตายต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าโดยเฉพาะผู้เป็นแม่ถึงกับเป็นลมล้มพับทางญาติพี่น้องต้องช่วยกันปฐมพยาบาลจนมีอาการดีขึ้นจากนั้นกลุ่มของเพื่อนผู้ตายได้พร้อมใจกันขับกล่อมบทเพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชคเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยจากการพูดคุยกับนางสาวชฎาพรด้วงคำอายุ 31 ปีซึ่งเป็นแม่ของน้องแบงค์อยู่บ้านเลขที่ 212 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกซึ่งไม่ขอให้สัมภาษณ์แต่ให้ข้อมูลว่าหลังจากทราบข่าวว่าลูกชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไมคนร้ายถึงได้มีพฤติกรรมโหดเหี้ยมขนาดนี้ทำได้ลงคอโดยเมื่อตอนต้นปีที่แล้วน้องแบงค์ยังได้ไปอยู่กับแม่และยายที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็กลับมาทำงานกับพ่อที่ดงขุยกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายลูกชายถูกฆ่าเสียชีวิตจึงอยากวอนให้ตำรวจเร่งจับตัวให้ได้ไวที่สุดและตนอยากดูหน้าคนฆ่าน้องแบงค์ทำไมถึงได้โหดร้ายขนาดนี้ขณะเดียวกันได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกลางงานเผาศพเมื่ออยู่ๆผู้เป็นย่ามีอาการคล้ายคนถูกวิญญาณเข้าตาขวางพร้อมกับพูดออกมาว่าบอกพ่อว่าห่วงน้องให้มากๆทำอะไรให้กินด้วยนะดูแลพ่อด้วยนะแม่พ่อรักแม่มากนะแม่อย่าทำให้พ่อเสียใจแม่เบิร์ดอยู่ไหน หนูอยากลาแม่เบิร์ตและไม่ให้พ่อไปที่โรงพัก และไม่ให้ดูคลิป กลัวพ่อจะไปทำร้ายเขา ถ้าพ่อไปทำร้ายเขา ลูกจะอยู่ไม่เป็นสุข เมื่อญาติเห็นท่าไม่ดีจึงได้นำด้ายสายสิญจน์มาผูกหัวให้ สักพักอาการก็หายเป็นปกติ ส่วนผลทางด้านคดีล่าสุดนั้นมีความคืบหน้าไปมากแล้ว โดยทางเจ้าที่ตำรวจยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ เพราะเกรงจะเสียรูปคดี